สวัสดีค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ในที่ดินสองไร่นะคะ ที่ลูกค้าได้โอนกรรมสิทธิ์กันไปแล้วในวันนี้นะคะ เดี๋ยวจูนขออนุญาตพามาดูเจ้าของนะคะ ที่คุณพ่อน้องเกลนะคะ ที่มาโอนกรรมสิทธิ์แทนลูกนะคะ เดี๋ยวจูนจะสัมภาษณ์แบบไม่มีสคริปต์เลยนะคะ ว่าทำไมถึงมาเลือกที่ดินแปลงนี้นะคะ อ่าค่ะ คุณพ่อสวัสดีค่ะ แม่สวัสดีค่ะ เนี่ยค่ะ พ่อกับแม่นะคะ เมื่อเมื่อวันก่อนเนาะวันแม่เนาะมาดูกับน้องเกลนะคะ แล้วก็มาถึงแล้วก็ถูกใจดูประมาณห้านาทีได้ไหม
ถูกใจตัดสินใจเอาเลย
เนาะ เออ เดี๋ยวหนูขอถามพ่อกับแม่หน่อยทำไมถึงเลือกที่ดินแปลงนี้คะ
ที่ดินสวยบรรยากาศดีจ้ะ
อ่ะแล้ววันนั้นที่แม่มาเนี่ย ไม่เห็นดูแนวหลักเขตไม่เห็นดู
อ๋อเราเชื่อใจ เพราะเจอคนขายเขา เขารีวิวมาแล้วก็มั่นใจคนขาย
อ๋อ แม่ไม่กลัวเหรอเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีการหลอกลวงอะไรกันเยอะเลย
อ๋อไม่กลัวจ้ะ
เหรอ
เพราะว่าเขาทำโครงการนี้มาเยอะแล้วลูกค้าเขาก็มีเยอะ
เออเออใช่ ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะคะว่าขอแนะนำก่อนนะคะโครงการนี้เป็นโครงการที่ยี่สิบของจูนนะคะก็คือของเราจะเปิดขายมาในอู่ทองเนี่ยค่ะสุพรรณบุรีเนี่ยยี่สิบโครงการแล้วภายในโครงการก็จะมีไฟฟ้าประปาขยายเขตให้ลูกค้านะคะแต่ว่าไฟฟ้าโครงการนี้จะเข้าเดือนกันยายนนะคะลูกบ้านก็สามารถเชื่อมั่นมั่นใจได้แล้วก็จะบอกว่าแปลงเนี้ยค่ะมาถึงอ่ะก็วางเงินจองทำสัญญากันเลยนะแม่เนาะแล้วพิเศษยิ่งกว่านั้นคือน้องเนี่ยค่ะน้องที่เจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินเนี่ยค่ะตอนนี้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์แล้วเนาะโอนเงินมาทุกวันเลยนะคะโดยที่ยังไม่ได้ไปโอนกันที่กรมที่ดินนะคะน้องเขาก็กล้าที่จะโอนเงินค่าที่ดินมาให้วันละ
กล้าเสี่ยงเราทุกวัน
สองแสนแสนหนึ่งมั่งจนมาถึงวันโอนเนี่ยก็เกือบเกือบชำระกันเกือบหมดเลยนะคะแล้วก็รับค่าโอนค่าดำเนินการอะไรทุกอย่างเลยนะคะขออีกครั้งหนึ่งค่ะแม่ทำไมแม่แม่ไม่กลัวลูกสาวโดนหลอกเหรอคะว่าโอนเงินมาขนาดเนี้ยแล้วมัน
เพราะเขากล้าจัดโครงการมาระดับนี้เขาก็คงไม่โกงเราหรอก
<laughs> เนาะ
เราต้องไว้ใจลูกค้า
ค่ะค่ะ
ลูกค้าก็ไว้ใจคนขาย เราจะได้อยู่ด้วยกัน
จ้ะ ใช่ค่ะจูนก็ดีใจนะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่มากๆนะคะที่ไว้ใจซื้อที่ดินกับจูนนะคะแล้วก็
เดี๋ยวถ้ามีโครงการหน้าเผื่อมาจัดอีก
ค่ะ ใช่แล้วก็ถ้ามีสิ่งใดให้จูนช่วยเหลือแนะนำปรึกษาก็บอกได้ก็คือขายแล้วไม่ทิ้งลูกค้านะคะก็ยังดูแลจนแบบว่าดูแลกันเหมือนญาติมิตรค่ะเนาะค่ะยังไงต้องขอขอบพระคุณแล้วก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องเกลนะคะอยู่ที่ดินแปลงนี้ร่ำรวยมีความสุขเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นนะคะค่ะขอให้อยู่แล้วดีอยู่แล้วรวยนะคะค่ะค่ะขอบพระคุณมากค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะสวัสดีค่ะ